คนนี้ที่นี่เขาเลี้ยงนี่ไง
เลี้ยง
ที่บอกว่า เก้งกวางกระทิงวัว
ม้า
ม้าข้างบนมันจะมองเห็นทิวทัศน์สวยๆเลย
ได้ได้ได้โอ้นี่สิเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นลาน
ลานนี่เนี่ยเห็นโต๊ะเห็นโต๊ะป่ะ
นั่งชิลเลย
นั่งชิวๆจิบกาแฟไง
เออ
อ่า
อันนี้เราก็เดินมาหลังโป๊ะลุง
หลังแพหลังโป๊ะเออเรียกเหมือนเหมือนกันแหละ
เออ
ใช่
แล้วพื้นที่ในเนี้ยคือมีให้แต่งให้เติมอีกเพียบ บ่อน้ำก็จริงแต่เป็นพื้นดินสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ไร่
อ่ะ
บ่อน้ำประมาณสักห้าสิบไร่
ห้าสิบไร่ใช่
เนาะ
เอาง่ายๆเลยแพเนี้ย เพื่อดูธรรมชาติใต้น้ำ
อือฮึ
อ่าเป็นห้องกระจก
อืม
ราคาสร้าง สิบล้าน
เอาง่ายๆสิ่งปลูกสร้างคือมีเป็นสิบไหม
โอ้โห
สิบตกยี่สิบไหม
สิบเก้ารายการ
สิบเก้ารายการนะเฉพาะสิ่งปลูกสร้างเนี่ยคุณผู้ชม
<laughs> เออ
เห็นรอบอ่ะนะ
ใช่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรทุกท่านนะครับ ผมยศเหยี่ยวที่ดินครับ วันนี้จะพามาชม อาณาจักรธรรมชาติท่ามกลางทะเลสาบน้ำจืดแห่งเมืองสุพรรณบุรีครับ แปลงนี้เป็นฉบับคลิปยาวครับผมนะ อยู่ใน YouTube นะครับ ถ้าใครชมทางแพลตฟอร์มอื่นก็อยากชมคลิปเต็มๆ ไปชมใน YouTube ได้นะครับ สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรลอง search ดูนะครับผม วันนี้มาในฉบับคลิปเต็มครับ เดี๋ยวผมจัดให้เต็มเลยก่อนอื่นไปดูการเดินทางก่อน อันนี้เป็นถนนสี่เลนนะครับ เส้น สามสี่ศูนย์ สุพรรณบุรี บางบัวทอง ชัยนาทนะครับ ที่มุ่งมาจากกรุงเทพเนาะ ปริมณฑล อ่า เราก็เดินทางมาง่าย เราลงมาจากถนนสี่เลนเนี่ย เข้าไปประมาณสักโลเดียว โลครึ่งถึงแปลงแล้วโดนกำลังถ่ายให้ชมอยู่นี้ก็คือจุดบริเวณโรงพยาบาลศรีประจันหรือว่าปากทางเข้าถนนสี่เลนที่ผมบอกเนาะ
จุดที่โดน
ตรงนี้มันจะอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยชื่อดังของอำเภอศรีประจันนะครับ อ่า โรงพยาบาลศรีประจันเนี่ย เราลงมาจากถนนเส้นเนี้ย เนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยจากสี่เลนเนี่ย แค่หนึ่งกิโลครึ่งอย่างที่ผมบอกเนาะ อ่า จุดนี้ก็จะเป็นเรียกได้ว่าทำเลดีนะ มีตลาดใหญ่ทางด้านขวา ก็จะมีตลาดอยู่เกือบทุกวันเลยทางด้านขวาพื้นที่โล่งๆนะ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเซเว่น ซี เจ ตลาดใหญ่ คลินิก โรงพยาบาลเนี่ยมีหมดนะ อยู่ตรงนี้จุดนี้หมด เรียกได้ว่าตรงเนี้ยคือทำเลดีจริงเนาะ คือเรียกได้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีอย่างปั๊มน้ำมันเห็นไหมครับนะปั๊มปตทข้างล่างเนาะ มองไปไกลๆเราก็จะเห็นบ่อน้ำครับผมไป เดี๋ยวตามถนนเส้นนี้ไปเลยครับผม แปลงที่ดินก็ติดถนนเส้นนี้แหละครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นถนนหน้าแปลงแล้วครับ ติดติดกับถนนเส้นนี้เลยที่ลงมาจากปากทางเข้าถนนสี่เลนนะ ปากทางเข้าก็จะเป็นซุ้มทรงไทยนะครับผม แล้วก็เข้ามาเป็นบริเวณรีสอร์ทแล้ว แต่เดิมเนี่ยเป็นรีสอร์ทนะครับ ซึ่งปิดกิจการไปแล้วนะ อ่า อันเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพื้นที่บ่อน้ำ แล้วก็พื้นที่พื้นดินเนี่ยรวมทั้งหมดเลย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไร่ นะ เป็นพื้นที่งอกอีก หก ไร่ครับผม ก็คือประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่นะ ผมบอกได้เลยนะ คร่าวๆ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ สิ่งปลูกสร้างมีเยอะมากครับ ผมบอกไม่หมดแน่นอน แต่ list รายการมาแล้ว สิบเก้า อย่างนะครับ มูลค่าที่สร้างเนี่ย โอ้โห หลายล้านมากนะ เจ้าของต้องการประกาศขายในราคา เจ็ดสิบห้า ล้าน อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมข้างในแปลงด้วย แต่ต้นคลิปผมอยากจะให้เห็นทัศนียภาพด้านรอบก่อน ว่ามันเป็นบ่อน้ำก็จริงนะ แล้วมันก็มีพื้นดินด้วย เป็นบริเวณบ่อน้ำเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบ ไร่ครับผม แล้วก็เป็นบริเวณพื้นดินอีกประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ไร่ เรียกได้ว่าไม่ใช่น้ำทั้งหมดนะ แต่มีน้ำอยู่ตรงกลาง อันเนี้ยใครก็จะกลัวน้ำท่วมใช่ไหม เพราะว่าเป็นบ่อน้ำ ผมบอกได้เลยว่าหมดปัญหา ทางด้านซ้ายล่างครับผมจะเป็นคลองปลายนา เป็นคลองส่งน้ำใหญ่ ใหญ่เท่าๆกับแม่น้ำเลยครับ ซึ่งแปลงนี้ติด ติดกับคลอง เพราะฉะนั้นการเอาน้ำเข้าในหน้าแล้ง หรือว่าเอาน้ำออกในหน้าฝน ทำได้ง่ายมากครับ มันจะมีปั๊มอยู่นะ จะทำเป็น เอ่อ มันจะทำเป็นประตูอยู่เนาะ ซึ่งหมดปัญหา แปลงนี้ไม่ท่วมหรอกครับผมเนาะ เพราะว่าการจัดการน้ำโอเคเลยนะ ก็ตัดปัญหาไปเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในแปลงนะครับ เดี๋ยวพาไปดู พาไปอธิบายเนาะ มีหลายอย่างมากนะที่ทำเป็นแพ แต่ให้คุณผู้ชมดูสังเกตนะ ขอบขอบหลายๆ หลายๆพื้นที่ของ ของ เอ่อ แปลงเนี้ย คือเราสามารถสร้างเพิ่มได้อีกเยอะมาก ถ้าใครชอบบ่อน้ำ ถ้าใครชอบพื้นที่คล้ายๆทะเลสาบน้ำจืดแบบเนี้ย มีหัวคิด มีแนวคิดอยากจะสร้างต่อ ทำเป็นลานเจ็ตสกี จะทำเป็นบ่อ จะทำเป็น เอ่อ เพลิง หรือว่าจะต่อเป็นบันไดน้ำกลางวิ่ง จะทำเป็น community จะทำเป็นตลาด หรือว่าจะทำเป็นลานพักผ่อน อาณาจักรพักผ่อนส่วนตัว ผมว่าเหมาะ อันนี้คือทำเลอย่างที่ผมบอกนะ มันให้เดินทางง่ายอยู่แล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และที่สำคัญเนี่ย ให้ดูบรรยากาศ เขาทำให้สวย เขาทำให้ครบจบหมดเลยนะ อ่า ภายในแปลงเขาคร่าวๆก็จะมีแพน้ำ เป็นด้วยความที่เปิดเป็นรีสอร์ทเก่า ก็จะมีห้องพักราคาถูกราคาประหยัด แล้วก็บ้านเดี่ยวที่ติดริมทะเลสาบ แล้วก็จะมีบ้านทรงไทยทางด้านขวาเห็นไหม อ่า แล้วก็จะมีพื้นที่ชมวิวที่ติดกับขอบๆเนาะ แล้วก็จะมีโรงเก็บของ มี เอ่อ เลี้ยงสัตว์ด้วย ซึ่งแปลงนี้ธรรมชาติมาก ปล่อยสัตว์ไว้หลายชนิดมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเก้ง กวาง ม้า กระทิง วัว คือปล่อยไว้อิสระ โอเพ่นอ่ะ ให้เดินได้รอบเลย เพราะว่าแปลงนี้ทั้งแปลงล้อมรั้วไว้ทั้งหมด อ่า ไม่มีทางที่สัตว์หรือสิ่งธรรมชาติที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยจะออกไปข้างนอกได้ไปรบกวนได้ไม่มี เพราะว่าเขาล้อมรั้วไว้ทั้งหมดเลย และนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆ เดี๋ยวพาไปชมด้านล่างกันครับผม ไปครับ
โอ้โห ตอนนี้เราก็เรียกได้ว่าอยู่บ่อน้ำที่ใหญ่
เฮ้ยเขาเรียกทะเลสาบ
เออ ทะเลสาบอะทะเลสาบน้ำจืดของสุพรรณบุรีเลย
เออ ใช่
เนาะ โอ้โห แล้วเห็นนี่มันละลานตามากเลยลุง
โอ้โหมีทั้งแพ มีทั้งห้องพักมีทั้งอะไรกันอะไรนะตอนนี้สวนอาหารไม่ได้ทำแล้ว
อ่าฮะแต่เดิมแต่เดิมแต่เดิมเขาเปิดเป็น
เออ รีสอร์ท
รีสอร์ทอ่ะฮะ
เออ
คือเหมือนครบวงจรอ่ะมีมินิมาร์ทข้างหน้าด้านในก็จะมีห้องพัก
ใช่ อ่า ห้องพัก
เอออันนี้ก็คือเหมือนอาคารอะไรอ่ะ
อาคารที่เอาไว้ทานอาหารไอจัดเลี้ยงสัมมนา
อ่าแพน้ำแพอาหารนะแพน้ำอ่าอันเนี้ย
เออ เพราะว่านี่เลยที่บอกไว้คือข้างล่างอ่ะมันเป็นห้องกระจก
อ่าฮะ
มองดูปลาได้
เหมือนเหมือนต่อข้างล่างไว้แล้วก็เราไปดูใต้น้ำได้
ใช่ ใช่
เนาะเออแล้วตรงนู้นก็เป็นเหมือนห้องพัก
ห้องห้องพัก
อ่า อันนั้นก็จะเป็นห้องพักอีกโซนหนึ่งอยู่สี่ห้ลัง
ใช่มีทั้งห องพักคนงานก็มี
ใช่
ห้องครัวอยู่บนนู้น
เออเออเออนี่นี่นี่
เออ มันอาจจะเดินไม่ทั่วนะวันนี้มันเนื้อที่มันทั้งหมดร้อยยี่สิบสี่ไร่บวกอีกที่งอกอีกหกไร่
ก็ประมาณร้อยสามสิบไร่
เออ
เออราคาเท่าไหร่
ราคานี่ไม่อยากจะเอ่ยเลยบอกตรง
เอ่ยมาเหอะเร็วๆเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหราคาจิ๊บจิ๊บ เจ็ดสิบห้าล้าน
เออจิ๊บจริงๆเนาะ
<laughs> เอ้ยสำหรับคนที่แปลว่าไม่เดือดร้อนไงเนี่ยอย่างอย่างอย่างลุงเนี่ย
ต้อง
ผ้าคีริ้วห่อทองเคยเห็นป่ะ
ไหน
ลุงเนี่ยเป็นผ้าคีริ้วแล้วล่ะ
เออนี่ผ้าคีริ้วเหลือแต่ทองใช่ไหม
อ่าแต่ ทองไงมี
ยังไม่มี
<laughs> เออ
เนาะ
ผ้าคีริ้วห่อทอง
เดี๋ยววันนี้หลักๆเราก็จะพาไปชมบ้านทรงไทย
ตรงไทยด้วย
เอออันนั้นมันเหมือนเป็นเรือนอะไรอะเรือน เรียกว่าอะไรอะ
อันนั้น เวลานั้นเราลงจากบ้านทรงไทยมาก็นั่งพักผ่อนได้ไง
เหมือนเหมือนนั่งรับลมอ่ะตรงนั้น
ใช่ใช่
เออเออเหมือนนั่งรับลมเนาะ
แล้วที่นี่ปลาตัวใหญ่เลย มันไม่ได้คิดแค่นี้นะฝั่งนู้นจะเป็นบ้านพักของคุณพี่เจ้าของ
อันนี้เราก็เดินมาหลังโป๊ะลุง
หลังแพหลังโป๊ะเออเรียกเหมือนเหมือนกันแหละ
เออเออเมื่อกี้ค้างไว้ตรงตรงนู้น
เห็นไหม
เป็นบ้านพี่เจ้าของ
บ้านพี่เจ้าของแล้วก็มีแท้งประปา มีโกดังเก็บของขนาดสามสิบคูณสามสิบเมตรมีคอกม้ามีที่ปล่อยกวางเก้ง มีกระทิง
มีกระเทย
มี กระเทยอยู่นี่ค่ะเออ
อืม
โหมันมีอะไรบ้างในนี้เดี๋ยวขอเปิดเปิดเอกสารดูได้ไหมล่ะ
ได้
อ๋อจะได้อธิบายไปเลย
คือ เอาเอาเอาโพยมาเลย
เออ
คือเยอะจริง
เยอะจริง
คือตรงเนี้ย มองง่ายๆอ่ะตามขอบเลยนะ
ๆอ่ะ
คือทั้งแปลงเนี้ยจะเรียกได้ว่าเป็นทะเลสาบทั้งแปลงก็คือเป็นบ่อน้ำ
อ่า
เนาะเหมาะกับใครที่แบบชอบแบบแนวแบบสไตล์บ่อน้ำเนาะชอบเล่นเจ็ตสกีชอบเล่นอะไรก็ชอบแนวเนี้ยแล้วพื้นที่ในเนี้ยคือมีให้แต่งให้เติมอีกเพียบ
ใช่
บ่อน้ำก็จริงแต่เป็นพื้นดินสักเจ็ดสิบแปดสิบไร่
อ่ะ
บ่อน้ำประมาณสักห้าสิบไร่
ห้าสิบไร่ใช่
เนาะเออประมาณนี้ก็คือพื้นดินอะมากกว่าบ่อน้ำ
เออ ที่เราอยู่เนี่ย ราคาสร้างนะงบที่สร้างอ่ะเป็นสิบล้านเนี่ยตรงเนี้ย
อือฮึ เออ
เฉพาะแพเนี่ยนะ
มันมีราคาที่ว่ารายละเอียดอะไหนลองลุงลุงลองเหล่ามาหน่อยสิ
อ่ะ เอาง่ายๆเลยแพเนี้ย เพื่อดูธรรมชาติใต้น้ำ
อือฮึ
อ่าเป็นห้องกระจก รับคนได้สองร้อยถึงสามร้อยคนที่คนจะมาเที่ยว
เฉพาะในแพ
ในแพนี้ ราคาสร้าง สิบล้าน
สิบล้านแล้ว
เออ
โอ้โห แล้วเอาง่ายๆสิ่งปลูกสร้างคือมีเป็นสิบไหม
โอ้โห
สิบตกยี่สิบไหม
สิบเก้ารายการ
สิบเก้ารายการนะเฉพาะสิ่งปลูกสร้างเนี่ยคุณผู้ชม
<laughs> เออ
เห็นรอบอ่ะนะ
ใช่
บ้านทรงไทยเดี๋ยวเราก็พาไปเดี๋ยวเราก็พาไปดูเดี๋ยวพาไปดูแต่ขอบอกเลยหลักๆนะก็คือเนี่ยเป็นน้ำเนาะมันอยู่ตรงกลางไอ้น้ำมันอยู่ตรงกลางแล้วกันเนาะ
ใช่ อ่า ใช่
ใครสร้างเพิ่มมาจะมาสร้างเพิ่มจะมาตกแต่งขอบสร้างเพิ่มก็มีให้อีก
เห็นทิวไหมเห็นทิวไหมนั่นน่ะที่ที่เป็นพื้นที่ดินนั่นน่ะ
เออ น่ะ
อ่ะ
คืออย่างที่บอกนะพื้นที่ดินยังเหลืออีกแล้วแปลงเนี้ยเห็นน้ำอย่างเดียวเขากลัวน้ำท่วมแน่นอนลุงเอ๋ย
โอ้ เออท่วมท่วมยังไงล่ะเขามีระบบ ระบบสูบน้ำออกเครื่องสูบน้ำเห็นตรงนู้นไหม
เออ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 
นู่นนู่นเครื่องสูบน้ำนู่นสูบน้ำออกไปทิ้งในคลองเขาเรียกคลองอะไรนะ
คลองไปนะ
ไปนา
คือแปลงเนี้ยเป็นบ่อน้ำก็จริงแต่ว่ามันติดคลอง
อ่า อืม
เนาะคือระบบน้ำเนี่ยคือเขาเอาเข้าเอาออกได้ว่างั้นเถอะ
ใช่
นะแห้งก็เปิดน้ำจากคลองเข้ามา
ใช่
หรือว่าถ้าเกิดว่าฝนตกหน้าน้ำก็เอาปั๊มดูดออกไป
เออ
เขามีครบเนาะเพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องน้ำละกัน
ครบไม่ต้องกลัวน้ำจะท่วม ใช่
นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากชมอธิบาย เอ่อมุมสูงเดี๋ยวผมพาไปชมท้ายคลิปอดใจรอ
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ามีอะไรยังไงบ้างเนาะ
ใช่เดี๋ยวผมพากให้ดูในท้ายคลิปละกัน
เพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเราให้เดินแล้วร้อยเกือบร้อยสามสิบไร่เนี่ยไม่ทั่วแน่
ไม่ทั่วแน่
<laughs>
แต่แรกๆขอบอกเลยว่าตรงนี้มันขายตามสภาพนะ
อ่ะ
อันนี้คือเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เปิดกิจการมานานแล้วนะ
ประมาณหลายปีอยู่
โอ้โหหลายปีอะแต่เฉพาะสิ่งปลูกสร้างเนี่ยประมาณสัก
เออ สิบสิบปีเออ
สิบสิบกว่าปี อ่ะไป
โอ้ยสบายจริงโว้ยเออ โอ้โห
โอ้โหจูบเลย
ไม่ไหวอย่างงี้ไม่ไหว โอ้โห กล่าวว่าจะแจ็คพอตเอาคนนี้ที่นี่เขาเลี้ยงนี่ไง
โอ้โห เลี้ยง
ที่บอกว่า เก้งกวางกระทิงวัว
ม้า
ม้า
โอ้โหเรียกได้
เยอะเยอะหลายอย่างหลายประเภท
เรียกได้ว่าเอาไว้ดูดสบายเลย
ไม่ใช่ม้าอย่างนั้นโอ้เดี๋ยวเด็กๆก็จะไปดูดขาม้ากันใหญ่
<laughs> คือ เอออันนี้คือเก้งกวางเนี่ยคือเมื่อก่อนเขาเลี้ยงว่าเป็นคอกอยู่ตรงโน้นอะคอกจะอยู่ฝั่งโน้น
เออ ฝั่งโน้น
ฝั่งเดียวกับบ้านบ้านบ้านเดี่ยวของเจ้าของ
เออ
อ่าของของเจ้าของบ้านเขาก็จะมีของเจ้าของที่เนี่ยเขาจะมีบ้านเดี่ยวของเขาอยู่
ใช่ชั้นเดียว
เออปลูกไว้แล้วก็เมื่อก่อนเป็นคอกอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนนี้คือเขาปล่อยโอเพนแล้ว
ปล่อยปล่อยหมดเลย
เออแต่คนดูแลเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะออกมาช่วงเย็นๆ
เออ
แดดร่มลมตกไอ้พวก
แต่ใครใครจะมาก็มาดูตอนเย็นก็ได้มั้ง
เอ้ย จะดีเหรอ
<laughs> ไม่
เออ
พอประตูรั้วเขาจะปิด
ใช่
เออ
ถ้ายังไงต้องแจ้งก่อนนะอันนี้ไม่ได้เลยนะครับเจ้าของเขาเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเป๊ะหน่อย
อ่ะ เออ ใช่
นะถ้ายังไงคือคือเอาตามหลักอะไปมาลาไหว้เราต้องบอกกล่าวกันก่อนอยู่แล้วอะเนาะจะมาดูก็ต้องนัดล่วงหน้าหน่อยเนาะเอาสักวันหนึ่งอะลุง
ใช่ เอาสักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่งที่จะมาดูหรือว่าสักวันหนึ่งที่จะนัด
นัดนัดสมมุติว่าพรุ่งนี้จะมาเลยวันนี้นัดอะไรนะ
เออ
เออพรุ่งนี้บ่ายๆจะมาถึงนะอะไรเงี้ย
จบ
เออ
เออ ไอทางคอนกรีตเนี่ยรู้สึกว่า เท่าที่สังเกตมันจะทำแบบประมาณเมตรครึ่งอะรอบที่นะ เหมือนเป็นทางรถทางทางจักรยานอะ
อ่าด้านกว้างเหรอด้านกว้าง อืม
มันจะมีคอนกรีตอยู่ เออเนี่ย
รอบเลยละ
ใช่ มันจะอยู่รอบๆ
อ่า
อันนี้ก็ เป็นบริเวณที่เราออกมาจากแพเมื่อกี้นี้
นั่นแหละที่เราไป จะลงเล่นน้ำจนเมื่อกี้เนี้ย
เออ ใช่ เราก็เดินถัดมา อันนี้ก็เป็น
มา บ้านทรงไทย แต่ไม่ต้องให้ผมนับเสานะ
อ่าฮะ
โอ้โหเสาเยอะมาก
เพียบเลย
เออ
โอ้โห
ทรงไทยยกพื้นสูงนี่เลยสไตล์นี้เลย
ใช่
แล้วมูลค่าทรงไทยหลังเนี้ย สร้างมาในงบประมาณสิบแปดล้าน
เออ เหมือนประยุกต์หน่อยนะ เพราะว่าฐานมัน
อ่า ใช่
ฐานเป็นปูนปะ
ฐาน
ไอโครงอ่ะ
ตรงเนี้ยมันเป็นปูนกึ่งไม้ไง
เออ
ปูนแล้วก็เป็นไม้อยู่ ฐานต้องไปดูข้างบน
เออ เอาเพื่อความแข็งแรงได้ได้ได้เดี๋ยวไปดูข้างบนได้
เออ ข้างบนมันจะมองเห็นทิวทัศน์สวยๆเลย
ได้ได้ได้โอ้นี่สิเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นลาน
ลานนี่เนี่ยเห็นโต๊ะเห็นโต๊ะป่ะ
นั่งชิลเลย
นั่งชิวๆจิบกาแฟไง
เออไปเถอะไปดูข้างบนกัน
อ่า ไปดูอ่ะ
อ่า ค่อยๆขึ้นมาลุงเอ๋ย
เป็นไงโอ้โห นี่ถ้าทำเป็นฉากกันในหนังสบายเลยเนี่ย
อ๋อเจ้านะ
เอ
กำลังเข้าใหม่เลย
อ นี่
เออ เนี่ยเนาะ
โอ้โหเนี่ยฮะพื้น
ไอ้พื้นมันแน่นอยู่นะ เพราะว่าไอ้โครงเป็นปูนใช่ไหมเนี่ยมันแน่น
ข้างล่างเป็นปูนข้างบนเนี่ยเป็นอันนี้เป็นไม้ไม้เชอร่า
อ่า
อ่า
ก็หลักๆประมาณนี้
แต่ข้างในเนี้ย
นี่น่าจะล็อก
อ่า
นู่นๆตรงนู้น
แต่ข้างในเนี้ยเป็นไม้ไม้จริงๆเลยเป็นไม้สัก
ใช่
สมัยก่อน
อ๋อ ข้างบนก็เป็นหลังคาพวกไอ้นั่น
หลังคากระเบื้อง
เออ ประยุกต์หน่อย
อ่า
อ่ะ หลักๆก็ อะไรกัน
นี่โอ้ มีทั้งห้องน้ำ ห้องนอนเตียงนอนตู้
นี่ไฟเปิดนี่มี
เออนี่มีไฟฮะ บางคนบอกไม่ได้อยู่หลายปีไฟจะตัดมั้ยไม่ได้ตัด
นี่คือ ใช่ก็คือมีคนดูแล
มีคนดูแล
มีคนดูแล
อ่า
เอ่อ หลังบ้าน
เป็นไงเป็นไง
อ่ะ เนี่ยวิวเนี้ย
อือหือ
นี่นี่นี่วิวนี้
สวยไหมล่ะ
สวยอยู่นะ
เย็นนะเปิดหน้าต่างแล้วลมโชยๆเนาะ
เออ เอาอีกห้องเหรอ
เอามาที่ดูไหนๆดูแล้วก็ดูให้หมดนั่นห้องน้ำเห็นไหม
อ่ะฮะ
นี่จะเป็นเตียงนอนอันนี้เขาทำไว้สองเตียงห้องเมื่อกี้จะมีสี่เตียงฮะ
เออ มีเจ้าของมาแล้ว
เจ้าของก็ไม่ใช่แมวอันนี้แมวเขา <laughs> อ่าชื่อกุ้ง
กุ้ง กุ้ง
แล้วมาดูเนี่ยเนี่ยเราอะ
โอ้โห สวยว่ะตรงนี้
เป็นไงเป็นไงโธ่แล้วก็ดูเอ้าไปหาใครอะไรอ่ะมาเที่ยวบ้านก่อน
อือหือ
เห็นไหมล่ะอ้าวโธ่ไปไง
ใครครอบครัวใหญ่ๆนะ จัดมา
โอ้โหแจ๋วเลยเนี่ย
สายปาร์ตี้ สายสังสรรค์
นี่ ไอหลานห้องนี้เห็นขาวๆป่ะ
อ่ะฮะ
เป็นห้องจัดเลี้ยงสัมมนาจุคนได้ประมาณสองร้อยคน
เออ สองร้อยสามร้อยคนเลย
เออ
อ่ แต่ว่าอาจจะมีชำรุดบ้างเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้มานานนะ
ใช่
อันนี้คือต้องบอกว่าตามสภาพแต่ว่าหลักๆแล้วบริเวณทัศนียภาพเนี่ยเขาก็มีตัดหญ้าบ้างปรับปรุงบ้างไม่ให้ทรุดไม่ให้โทรม
อ่า ก็มีคนงานอยู่กี่คนสี่ห้าคนได้ตรงเนี้ย
เออมันคนงานมาดูก็น้อยแต่ว่าเออเออใช่มันตามสภาพ
ใช่ ครับ
มันอาจจะมีแบบฝุ่นเนี่ยเห็นไหมก็พูดกันตามตรงนะมันตามสภาพนะ
ทำไม่ไหว
เออ
นี่หาว่าเดี๋ยวจะหาว่าลุงจะโม้นี่เจ้าของเจ้าของนะเนี่ย ลูกลูกเจ้าของเนี่ย
อ่า เออ
ลูกจ้าง <laughs> เป็นคนที่ดูแลที่นี่เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยว่า พี่อยู่มากี่ปี
เก้าปีแล้วจ้ะ
เก้าปีมองกล้องเลยไม่ต้องอายแล้วที่นี่มีผีป่ะ
ไม่เห็นเคยค่ะ
ไม่เคยเออไม่
ไม่เห็นเคยเห็นจ้ะไม่เคยเห็นจ้ะ
ไม่เคยเห็นเนาะเออ
จ้ะ มาอยู่หนูเดินกลางคืนมาปิดไก่ปิดอะไรเดินไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
จ้ะไม่เคยมีอะไร
น้ำท่วมไหม
มันไม่ถ่วม
น้ำไม่ท่วมแล้วก็ไม่แล้งด้วย
ประมาณ จะไม่แรงด้วยประมาณนี้เนี่ยเวลาแห้งไปก็ไม่ยุบเท่าไหร่จ้ะ
เอ อ โอ้ที่นี่อากาศดีป่ะ
ดีอยู่
เนาะสบายสบายเช้ามาก็รับอากาศบริสุทธิ์เนาะ
จ้ะ สบายจ้ะ จ้ะ
เออไม่ต้องวุ่นวายกับใครดี
ไม่มีจ้ะ
โจรเพียบเลยไหม
โจรโจรเมียโจรขโมย
ไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยมีเห็นเข้ามาจ้ะ
ปล่อยเป็ดปล่อยไก่ก็ไม่เห็นหาย
ไม่มีหายจ้ะ
เก้งกวางก็ปล่อยไว้
จ้ะปล่อยไป
เออก็ยังอยู่ครบ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวขอบคุณคุณพี่เนาะ
แต่ก็ จ้ะจ้ะ
อ้าวคุณพี่ว่าอะไรนะ แล้วว่าอะไรเมื่อกี้นี้
เก้งอะไรก็ไม่มีหายไปไหนจ้ะก็ยังอยู่หมดครบจ้ะ
อ๋อ ยังอยู่ครบ จะหายกับวันนี้เนี่ย
ก็กลางคืนบางทีก็พวกหนูเดินส่งนกส่งอะไรก็ไม่เคยเห็นจ้ะ
เออ
มันมีรั้วมันมีรั้วว่างั้น
เดินเดินอย่างเงี้ย
เออ
ไม่รู้ว่าหมด
อ่ามันมีรั้ว
ไม่มีใครกล้าเข้ามา
จ้ะก็ล้อมหมดแล้วไม่มี
แสดงว่าเจ้าของเนี่ยเขาเป็นคนเก่าที่เออเขาเรียกอะไรล่ะ ทางคนแถวนี้เขานับถือเนาะ
จ้ะบางทีคนก็ทำว่าเคยเห็นอะไรไหมไม่มีกลางคืนก็เดินก็ไม่เคยมีสบายจ้ะอยู่ตอนมาปีแรกๆก็กลัวเหมือนกันนะ
เออ เออ สบายสบายเออ เออ
แต่อยู่ต่อมาก็ ไม่เห็นมีอะไรก็สบาย
ไม่มีอะไรน้ำหนึ่งเลยน้ำไม่ท่วม
จ้ะ
สองน้ำไม่แล้ง
จ้ะ
ขโมยไม่มี
ไม่มี
ผีนี่รับประกันได้ไม่มีนี่
ไม่มีไม่เห็นนะไม่เคยเห็นก็ไม่มี
เออบาง <laughs> บางคนเห็นบ้านเรือนไทยบ้านเก่าๆอย่างเงี้ยก็กลัว
นะหนูก็ขึ้นมากวาดมาทำสะอาดก็ไม่เห็นมีอะไร
บางคนก็กลัว ถ้ามีก็ขอเลขเลยเนาะ
จ้ะขอเลย
เออจะได้ถูกหวยจะได้รวยๆกันเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้ขอบคุณคุณพี่นะที่ดูแลขอบคุณมากครับ
จ้า จ้า
พูดมาตั้งนานแล้วแปลงนี้อยู่ไหนเนี่ย
อ่า <laughs> ก็ยังงงอยู่เนี่ย
เอาบอกมาสิ
เออกระแปลงนี้มันอยู่ที่ อะไรนะบ้านวังน้ำซับ
วังน้ำซับอยู่ศรีประจันสุพรรณ
เออ สุพรรณบุรี
แล้วการเดินทางไม่ได้ขี้เหร่เนาะ
ไม่ได้คิดเลยนี่ถนนเส้น ออกจากโรงพยาบาลศรีประจันมาเนี่ยเซวงเซเว่นเนี่ย เลี้ยวขวามาเลย ประมาณกิโลครึ่งก็ถึงแล้ว
คือท่านใดอยากรู้พิกัดคร่าวๆก็จับมาใหญ่ๆเลยโรงพยาบาลศรีประจันว่างั้น
เออ
ลงมาโลหนึ่งประมาณเนี้ย
เออ
แล้วก็ถึงเลยหน้าแปลงเป็นถนนลาดยางใช่ไหมลุง
ลาดยาง
เออไอ ทางแปลงเนี่ยคือหน้าแปลงติดถนนลาดยาง
ใช่
สวยๆกะเนี่ยแหละบรรยากาศก็ประมาณนี้ลุงเนาะ
ร้อยยี่สิบสี่ไร่เจ็ดสิบห้าล้านให้มาดูกันก่อนมันจะไป
เออ
ทอดดูเปิดปุ๊บจะต่อรองกันเลยเชีย
เออเนาะ
เออ เฉลี่ยแล้วไร่แล้วมันก็ หกแสน
หกแสน
ประมาณนั้นแล้วคุณก็ดูดิได้สิ่งปลูกสร้างเลย
ประมาณหกแสน
อันนี้เราพูดยังไม่จบนะสิ่งปลูกสร้างเนี่ย
คือฝั่งโน้นนะเราไม่ได้ไป
เออ
เดี๋ยวเอาโดรนพาไปชมแล้วกัน
เฉพาะแท้งน้ำระบบน้ำมันก็เจ็ดแสนเข้าไปแล้วพอคุณ
เออนั่นนะอยู่ในที่เลยนั่นนะอันนั้นนะ
เขาบอกทำไมแพงจัง ก็น้ำเราขายเป็นลิตร
แน่
เออเนี่ยลิตรละห้าบาทเอาป่ะ
โอ้โหเมื่อกี้เห็นปลาตอนเมื่อกี้
พูดหยอกหยอกใครจะมาขายน้ำเป็นลิตรเฮ้ยแต่เราทำระบบน้ำขายได้นะเนี่ย
เออขายให้ปลาปลาเลย
เออ
จบจบไป
เอาง่ายๆใครมีเชิงธุรกิจอะไรก็ลองมาสานต่อเอา เนาะ
เออเอาปลามาปล่อยเนี่ยโอ้โหจับทีเนี่ยเป็นแสน
เออ แล้วตัวใหญ่ๆนั่นเลยเมื่อกี้ขึ้นไปยังอ่ะ
เนาะ อ่ะไปเถอะ
เฮ้ยมันเย็นมากแล้วเดี๋ยวจะได้ดูงัวดูควายอะไรนะกลางคืนนะเก้งกวางออกมากระทิง
กระทิงกระทิงเก้ง
เออเนาะไปเถอะ
เนาะ
ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube สองแปดเก้า Lady Channel คุณภาพเกินราคาผลงานมีเยอะท่านแบบไหนชอบแบบไหน ติดต่อแบบนั้นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนและจ้า